ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ต่อให้มึงไม่คาดหวังมึงก็ผิดหวังกับเกมนี้อยู่ดีไม่มากก็น้อย ด้วยกระแสมากมายเกี่ยวกับเกมนี้ทั้งๆที่เกมแม่งเฉพาะกลุ่มมากๆ แถมภาคแรกมันก็ไม่ได้ปังจนมี fanbase เยอะเท่ากับความ hype เอาง่ายๆ แม่ง overhype หลังจากกระแสมันมามันมีคลิปเกิดมากมาย เฮ้ยคลาสอะไรดีพี่ หรือจุดๆๆข้อที่ควรรู้ก่อนเล่น จุดๆๆข้อที่คุณต้องทำในเกม อ่ะ กูทำบ้างคอนเทนต์แนวนี้สั้นๆ หนึ่งสิ่งที่ควรทำก่อนเล่น คืออัปเกรดคอมไม่ถึงระดับแสงก่อนครับไอ้ผม hadiwa จะมาเล่ารีวิวบ่นอวยพวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้และสไตล์ของกูเอง หากใครไม่ชอบเรื่องของมึงหากคำหยาบเยอะไปเรื่องของกู Dragon Dogma สอง Dragon Dogma สอง คุณไม่รู้หรอกว่าผมโล่งใจขนาดไหนที่มันมีวันนี้ได้ แต่มันมีแต่ใหญ่ ๆ เลย มันคืออะไรมึงฟังต่ออย่าเพิ่งปิด และ footage ทั้งหมดของเกมนี้โปรแกรมอัดกูแม่งเป็นโรคอะไรวะ แม่งไม่ยอมซ่อน overlay ให้กู เอาเป็นว่าความผิดพลาดของโปรแกรมนี้คิดซะว่าเป็นการ test frame rate ให้มึงดูไปในตัววู้ไอ action หัว นี่คือ hadiwa Dark Script
And mine's look. Think you can run? You're not going anywhere. Enough.
This could grant us an edge in battle, if we use it well.
ในทุกโลกทุกเวลาและความเป็นจริง มีความเป็นไปได้มากมาย และมีวัฏจักรของมัน ซึ่งโลกไหนจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับชายหรือหญิงคนหนึ่งที่ถูกลิขิตไว้ เขาเป็นเหมือนจุด nexus ของไทม์ไลน์เขาถูกขนานนามว่า Arisen และมึงจะได้รับบทเป็นคนคนนั้น แต่ดูเหมือนว่าเราจะสูญเสียซึ่งความทรงจำเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เคยผ่านอะไรมาบ้าง และการเดินทางของเราจะเป็นยังไง อยู่ที่มึงเป็นคนกำหนด หรือว่าไม่ใช่ บอกกันอย่างตรงไปตรงมาเนื้อเรื่องแม่งมี potential ที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้ มันดูมีหลายปมมากขึ้น มี character ที่ดูแล้วเออมันต้องเป็นจุดสำคัญมากแน่ๆ แต่เอาเข้าจริงแล้วทุกอย่างจืดจางไปหมดเลย ระหว่างเสพเนื้อเรื่องผมรู้สึกได้เลยว่าแม่งโดนตัดฉับฉับฉับเหมือน Capcom รู้ว่าถ้ามึงทำให้มันเล่นใหญ่กว่านี้มันจะยืดยาว และมันก็จะเพิ่มงบไปเรื่อยๆ งั้นตัดบทไปง่ายๆเลยละกัน ใช่สิไม่ใช่แฟรนไชส์ลูกรักมึงไง ตัวละครที่บิวอัพมากูนึกว่าจะมีบทสำคัญ แม่งก็แบบหายไปจากสารระบบในเกม มึงเอาเขามาขึ้นหน้าปกทำไม ส่วนปมใหม่ที่มันปูขึ้นมามันน่าสนใจนะ ถ้าเกิดมันผลักไปให้มัน peak กว่านี้ไกลกว่านี้ คือมันสร้างความคาดหวังกับเราแล้วอะว่ามันจะต้องมีโคตรตัวร้ายใหม่ในจักรวาลของ Dragon Dogma กลายเป็นว่าเอ้า ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า แล้วจะปูมาทำหอกอะไรวะ คือมันมีจุดจุดหนึ่งอะที่มันจะสามารถไปได้ไกลและสร้างความ epic ได้ กลายเป็นว่าตุ้มหานี่อยู่เหรอ อย่างเงี้ย คือบรรดา quest เสริมตามทางมันยังมีบทที่น่าสนใจกว่าเนื้อเรื่องหลักอีกอะแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของบทนี่ไม่ใช่เลยนะ มันดันเป็นบทพูดของพรเพื่อนร่วมทางของเรามากกว่า อารมณ์ประมาณว่า ตอนที่ฉันยังเคยเป็นนักธนูฉันคิดว่าฉันคือสุดยอดแห่งวงการธนูแล้วน่าขำใช่ไหมล่ะตอนนี้ฉันกลับกลายเป็นนักเวทฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยยังน่าสนใจกว่าอีกแต่ต่อให้ผมจะบ่นมาขนาดนี้ผมไม่เน้นเนื้อเรื่องอยู่แล้วในเกม Dragon Dogma แต่มันก็น่าเสียดายที่มันทำออกมาง่ายๆแบบนี้คือเราเห็นตัวอย่างกันแล้วจากใจคนที่เล่นภาคแรกมาล้วนต่างก็คาดหวังกันทั้งนั้นนะว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้มันก็อาจจะเป็นข้อดีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเสพเกมนี้ครั้งแรกมันก็ไม่ได้เสียอรรถรสที่ต้องไปเสพภาคหนึ่งมาก่อนมึงสามารถเล่นภาคนี้โอเค get และจบในตัวเลยและอย่าหาว่ากูจบเนื้อเรื่องแบบธรรมดากูจบแบบ true ending นะเว้ยคือสำหรับผู้เล่นหน้าเก่าที่เล่นภาคแรกจนพรุนแล้วอ่ะอยากเห็นเรื่องราวที่มัน epic story มากกว่าเดิมนี่กลับกลายเป็นว่าโอเคกูรู้เลยว่ามึงจะจบยังไงอะและขอเตือนเหมือนภาคหนึ่งหากมึงไม่อยากได้ไอ้นี่เป็น waifu ขยันให้ของกับ เอ็น พี ซี ที่มึงชอบด้วยรักแรกของกูใจเกเรอีกแล้วกราฟิกเกมนี้มาแบบ next gen หรือจะใช้คำว่า future gen เลยก็ว่าได้จาก performance ของ พี เอส ไฟว์ เห็นแล้วแบบหมดยุคมึงแล้วเหรอเพื่อนความสวยงามของมันบอกเลยนี่เป็นเกมภาพสวยอันดับต้นๆของกูเลยแสงเงารายละเอียดฉาก Dynamic Light Particle Effect ทุกอย่างมันผสมกันได้สวยงามมากๆมีหลายที่หลายฉากเลยที่ให้อารมณ์แบบต้องหยุดชมวิวก่อนจากภาคแรกที่ผมบ่นไปว่า prop ประกอบฉากแม่งน้อยฉากแม่งโล้นอะไรอย่างนี้มาภาคนี้จัดหนักจัดเต็มเลยแต่ถ้าว่าความสวยงามนี้มีราคาที่ต้องจ่ายซึ่งราคามันมหาศาลมากกว่าทุกเกมที่กูเคยเล่นมาบอกก่อนคอมผมยังเป็นสเปคเดิม สามศูนย์แปดศูนย์ ซี พี ยู อาร์ ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ คือ Starfield กูว่าเหี้ยแล้วเกมนี้เหี้ยกว่าเท่าหนึ่งเลยผมไม่ค่อยมีปัญหากับฉากต่อสู้ในบางจุด frame rate มันก็เลี้ยงไว้ได้อยู่แต่ฉากในเมืองนี่แหละของแท้ถ้าคอมมึงไม่ถึงแสนยังไงก็ไม่ถึงหกสิบเฟรมกูลองปรับลง low ทุกอย่างก็แล้วก็ไม่ขึ้นหกสิบลองเปิด ดี แอล เอส เอส ก็ไม่ช่วยรวมไปถึงลองเปิด Ray Trace ก็ทำให้รู้ว่าเอ๊ะทำไมเฟรมมันไม่ต่างกันมากเลยวะมันเห็นได้ชัดจริงๆว่าเกมนี้แม่ง Optimize ได้เหี้ยมาก อาร์ อี Engine คงไม่ได้สันทัดกับเกม Open World หรือเปล่าผมไม่รู้รู้แต่ว่ามันแย่จนรีวิวของเกมนี้วันแรกแดงเถือกเลยและผมก็เห็นด้วยที่เขาจะด่ากันเพราะในรีวิวสื่อต่างประเทศเขา test ให้ดูแบบกักๆอ่ะและ Capcom แม่งก็ปล่อย demo แค่สร้างตัวละครออกมาเพราะกลัวว่าเข้าไปเล่นในเกมจริงยอด refund น่าจะเยอะชิบหายคือมันกักๆแบบนี้แหละเขาเลยยิ่งด่ากันไงอ่ะโอเคอย่างน้อยมันขึ้นไม่ถึงหกสิบเฟรมแล้วงั้นก็ล็อกไว้ที่สามสิบเฟรมเลยละกันแต่มันก็เป็นสามสิบเฟรมที่ไม่ได้ลื่นไหลไปทั้งเกมมันจะมีบางฉากที่มองด้วยตาเปล่าแล้วมันกระตุกมากคือในโปรแกรมมันเห็นเป็นสามสิบเฟรมแต่ดูด้วยตาเปล่ามันไม่ใช่ไงคือถ้าใครอยากเล่นจริงๆและรับได้กับ performance ที่มันระยำขนาดนี้ผมแนะนำในการปรับ option มึงจะเปิดอะไรก็ได้ขอแค่ option Shadow Quality ไม่ใช่ระดับ Max ตอนผมปรับลงผมได้เฟรมมาคืนมาเท่าตัวหนึ่งแหละงงมากและภาพมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะคืองงกับการ Optimize เกมนี้ชิบหายเลยเกม Triple A ที่มีราคา หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะเว้ยมากันที่ gameplay เกมนี้เป็นแนว Action อาร์ พี จี Hack and Slash เราจะต้องใช้ทักษะและการ grinding อยู่นิดหน่อย แต่ยังดีที่น้อยกว่าภาคแรก คือเลเวลไม่ถึง สามสิบ ก็รู้สึกเหมือนรังแกมังกรน้อยแล้วอะกับหน้าใหม่ที่มาเล่นเกมนี้อาจจะรู้สึกว่าทำไมเกมมันถึงยากจัง ใช่ครับ มันเป็นเกมที่ตึงมือและ old school โคตรๆมันใส่ความเป็นยุคใหม่มาแค่ท่วงท่าที่ดู flow แค่นั้น ส่วนความ hardcore อาร์ พี จี ยังอยู่ มึงอาจจะโดนศัตรู stun lock จนตายห่าได้หากไม่ระวัง มึงอาจจะเจอมอนเกินเลเวลที่มึงจะต้องตัดสินใจเอาเองว่าจะสู้หรือจะหนี นี่แหละโคตรชอบอะไรแบบนี้เลย แต่ก่อนจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ เกมนี้มันมีสายที่แบ่งประเภทแบ่งแนวทางอย่างชัดเจนมากๆ ไม่มีอีกแล้วสายที่สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ นั่นแปลว่าการจัดปาร์ตี้เราควรคิดให้ดี และต่อไปนี้ผมจะรีวิวสั้นๆว่าแต่ละสายทำอะไร Fighter สายแทงที่ดีที่สุดแต่ก็ทำ damage ได้เหมือนกัน และมี augment ที่มีประโยชน์มากอย่างการลด damage และการแบกของได้เยอะขึ้น Archer สายยิงไกลเหมาะสำหรับคนที่ชอบรักษาระยะห่างกับศัตรู แต่เมื่อมึงยิงไปสักพัก เอ ไอ ศัตรูก็จะจ้องแต่มึง Thief สายนักฆ่าที่แท้จริง มี ดี พี เอส ที่เยอะที่สุดในเกม และมีความคล่องตัวมากกว่าทุกสาย เป็นสายที่เล่นมันที่สุดแล้วในภาคนี้ Mage สายเวท sup ที่ทำ damage ได้นิดหน่อย มันมี skill sup ที่ดีมากๆในตอน fight และสามารถล้างสถานะได้ Warrior สายอาวุธหนักที่ทำ damage ได้รุนแรง แต่หาจังหวะยากหน่อยเพราะอืดอาด Sorcerer สายนักเวทหนักหน่วง ภาคนี้เล่นสนุกกว่าเดิมเยอะ แต่ damage มันปรับให้เบาลง แลกมากับการที่เราสามารถเร่งการร่ายได้ Magic Archer สายธนูเวทที่สามารถเล่นแร่แปรธาตุเก่ง แถม sup ได้นิดหน่อย ข้อเสียตีจุดอ่อนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ Mystic Spearhand เป็นสายที่มาแทน Mystic Knight พวกเขาเป็น damage ที่สามารถ sup ได้นิดหน่อย แต่นิดหน่อยเนี่ยแม่งโคตรมีประโยชน์เลย Trickster เป็นสายที่ทำ damage ไม่ได้เลย แต่สามารถเบี่ยงเบนศัตรูเพื่อให้ปาร์ตี้ do the job หรือใช้ดีๆก็สามารถฆ่าศัตรูได้เช่นกัน และจริงๆแล้วมันมีอีกสายหนึ่งที่เราสามารถเอา skill ของสายนู้นสายนี้มาผสมกันได้ จะใส่อาวุธอะไรชุดอะไรก็ตามใจ แต่กูไม่เล่นอ่ะสายนี้ เพราะผมชอบ moment การที่เราเป็นสายนั้นๆมากกว่า มันน่าเสียดายที่เหล่า pawn มันเล่น สาม สายที่เหลือไม่ได้ คิดดูถ้าเล่นได้ปาร์ตี้ของเรามันจะหลากหลายขนาดไหน จริงๆ ผมว่าเขาทำได้แหละให้ เอ ไอ บังคับสายพวกนี้ เพราะมันมีบาง quest ที่มันจะมี เอ็น พี ซี ไปด้วย และแม่งเล่นสาย Mystic Spearhand และแม่งเล่นได้ดีไง มึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ balance หรอกเกม Single Player เพื่อน และไอ้ระบบ pawn นี่แหละที่ทำให้เกมนี้มันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คือผมชอบความเป็นสี่เกลอนักผจญภัยอะทุกฉากแอคชั่นมันดูสนุกดูวุ่นวายและอลังการใน fight ใหญ่ๆ ควบคู่ไปกับระบบการเกาะที่ขึ้นไปทำ damage ศัตรูได้อีก มันสุดจัดจริงๆแอคชั่นของเกมนี้ และมันก็เป็นจุดที่ทำให้ผมอยากเล่นต่อทั้งๆที่ performance มันมีปัญหา คิดดูเอาแล้วกันว่ามันดีขนาดไหน และที่ภาพมันอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส เป็นส่วนใหญ่เนี่ย เพราะว่าผมล็อกเอาไว้ ผมยอมเล่นแบบนี้ดีกว่า เอฟ พี เอส ที่แกว่งไปมานะบอกก่อน แต่หลายคนเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบกูไง นี่มันยุคไหนแล้วอย่างต่ำต้อง หกสิบ เอฟ พี เอส นิ่งๆดิเขาเลยด่ากันให้ควักไง ต่อมาว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาตัวละครละบ้าง นอกจากเลเวลแล้วยังมี skill augment ที่สามารถแชร์กับสายอื่นได้เหมือนเดิม ฉะนั้นการเปลี่ยนสายเล่นไปเรื่อยๆ มันมีแต่ได้กับได้ และในแง่ของอัปเกรดมันก็มีรายละเอียดยิบย่อยอย่างการตีบวกในที่นี้ จะให้ค่าสถานะที่ไม่เหมือนกับที่อื่น ที่นี่อาจจะบวกค่า strength มากขึ้นอะไรประมาณนี้ ระบบ End Game Upgrade มันก็มี มีไปยัน New Game Plus เลยด้วยซ้ำ ต่อมาระบบ Combat ด้วยความที่เกมนี้มันเป็น Hardcore อาร์ พี จี การแพ้ทางการได้เปรียบมันชัดเจนมากๆ บางสายอาจโดดเด่นกับศัตรูบางตัว แต่บางสายอาจไม่เหมาะอะไรกับแบบนี้ อย่างเช่นเจอ slime แล้วดาบเราจะฟันเข้าเหรอ มันต้องมีการเคลือบดาบจากนักเวทก่อนถึงจะทำ damage ได้ หรือบาง fight เราตีไม่เข้า เราจะหาทางทำยังไงเพื่อเอาชนะ หรือบาง fight เราอาจใช้สภาพอากาศเพื่อเป็นข้อได้เปรียบในการต่อสู้ การเข้าทำมันหลากหลายจริงๆในเกมนี้ มันเป็นจุด hook ที่ทำให้กูอยากจะโจนทะยานเข้าไปหามอนทุกครั้ง มันไม่มี moment แบบอยากจะข้ามๆไปให้หมด แต่ความดีงามมันไม่ได้มีแค่ combat อะความรู้สึกของการผจญภัยในแบบ Skyrim มันก็มี บางครั้งคนเดินมาให้ quest กับเรา บางครั้งเกิดอีเวนต์สุ่ม บางครั้งนึกว่าเป็น quest ธรรมดา แต่ดันพาไปเจอกับอะไรที่ตาตรึงใจซะอย่างนั้น มันทำออกมาได้ดีจริงๆ ถึงจะไม่เทียบเท่า Skyrim ก็เถอะ แต่ก็ดีในระดับหนึ่ง การผจญภัยการสำรวจมันก็มีรางวัลให้กับเรา ยิ่งไปกว่านั้นมันจำเป็นด้วยในบางที หากมึงอยากเล่นสายใหม่ Magic Archer อย่างนี้ Spear Hand อย่างนี้ เราก็ต้องขยันคุยขยันสำรวจ ถ้าเกิดมึงเล่นแบบส่งๆ ไม่คุยไม่สำรวจอาจจะพลาดไปเลย และโลกอันยิ่งใหญ่ที่เขาโฆษณาไว้ใหญ่กว่าภาคแรก สาม เท่า Oh my god ใหญ่กว่าภาคแรก สาม เท่าโอ้ยมันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย ภาคแรกแม่ง map กระจิตหนึ่งไอเวนเน้นยาวอย่างเดียว มาภาคนี้มึงเลยโม้เลยดิ ใหญ่กว่าภาคแรก สาม เท่า แล้วภาคนี้ map มันใหญ่ขนาดไหน สั้นๆเลยครับ Limgrave แล้วที่น่าประทับใจของเกมนี้มันไม่มีฉากโหลด จะเดินเข้าเมืองออกเมืองไม่ต้องผ่าน loading screen แต่อย่างว่านี่ก็อาจจะทำให้การ optimize มันยาก เพราะอะไรระบบแบบนี้แหละ แต่โดยส่วนตัวแล้วผม prefer เจอฉาก loading screen มากกว่ากระตุกอะในสมัยนี้มันก็ไม่ได้โหลดนานอะไรขนาดนั้นอะทำเป็นฉากเล็กๆในเมืองมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับกูหรอก แต่มันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางคนไงสำหรับพวกที่แบบชอบหาว่าเกมตกยุคอะไรแบบนี้ และการผจญภัยและการเดินทางย่อมมีความเหนื่อยล้า damage ที่เรารับมาตอน fight มันจะทำให้ เอช พี cap ของเราลดลง มันก็อาจจะมียาที่ heal ได้เต็มแต่มันหายากมาก แต่ทางแก้ใน common way ที่สุดนั่นคือการแคมป์การนอน ซึ่งใน map มันก็จะมีเป็นที่เฉพาะอยู่เต็มไปหมดเลย นอกจากจะได้เลือดเต็มแล้วเราสามารถทำอาหาร boost stat เราได้ด้วย แล้ว ไอ ซี จี อาหารเนี่ยนะ โอ้โห สมจริงจัดๆสมจริงจนเกินไป สมจริงแบบ real shit อะส่วนการ fast travel ที่เขาดราม่ากัน ผมว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น มันเป็นข้อดีของเกมนี้ด้วยซ้ำเราจะได้ดื่มด่ำไปกับโลกใบนี้ ที่ performance ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาเรื่องนี้ คนคงไม่บ่นขนาดนี้หรอก และข้อเสียของเกมนี้ล่ะ กูพูดไปแล้วเรื่อง performance และมึงก็ได้เห็นแล้วใน intro ว่ามันมี bug แต่มันเป็นเรื่องเล็กไปเลย ที่หนักๆก็คือเกม crash ไปเลย หนักแบบชุบแป้งทอดเข้าไปอีกเล่นอยู่ๆแม่งจอฟ้า ควักโทรศัพท์มาถ่ายแทบไม่ทัน และที่กูรับไม่ได้ที่สุดจริง ๆ คือ เฮ้ย Capcom นี่เกมยุค สองพันยี่สิบสี่ นะเว้ย มึงยังมี save ให้กูแค่สล็อตเดียวอีกเหรอไอ้เหี้ย โดยรวมเกมนี้มันควรที่จะเป็นเกมที่คุ้มค่านะ ถึงแม้ว่าผมจะจบไป สอง รอบใช้เวลาไป ห้าสิบ ชั่วโมงกว่าๆ ก็รู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้จากเกมนี้เทียบกับราคามันก็ยังไม่คุ้ม มันอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาของเกมก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องที่ไม่เติมเต็มกูก็อาจจะใช่ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่เกมแย่แน่นอน มึงอาจรอให้เกมนี้มันเสถียรก่อนก็ได้ค่อยซื้อ เพราะถ้ามึงซื้อตอนนี้โดยที่คอมมึงอยู่ในระดับปานกลางแบบกูเนี่ย บอกเลยมึงอาจจะเสียเวลา refund ก็เป็นได้ และคะแนนของ Dragon Dogma 2 มันยัง อี เอ Capcom มึงออกภาค สอง มาอย่างเงี้ย ภาค สาม กูจะได้เกิดไหมเนี่ยไอ้สัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.